สวัสดีครับ เคยมีคำถามในใจกันไหมครับว่า เอ๊ะบริษัทท้องถิ่นที่เราเห็นอยู่ทุกวัน หรือแบรนด์ที่คุ้นเคยเนี่ย เขาทำยังไงถึงกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกที่คนรู้จักไปทั่วได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์การขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศกันแบบเข้าใจง่ายๆ ทีละขั้นตอนเลยครับ เอาละครับ เนื้อหาของเราวันนี้จะแบ่งเป็น สี่ ส่วนหลักๆ นะครับ เราจะเริ่มจากคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำไมต้องไปตลาดโลก จากนั้นก็จะไปดูกันว่าก้าวแรกที่บริษัทส่วนใหญ่มักจะทำคืออะไร ต่อด้วยการสำรวจกลยุทธ์ที่มันซับซ้อนและลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสุดท้ายเราจะมาดูกันครับว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เส้นทางไหนคือเส้นทางที่ใช่สำหรับธุรกิจของเรา การเดินทางที่ดูยิ่งใหญ่นี้ จริง ๆ แล้วมันมักจะเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ครับ แต่ว่าเบื้องหลังการตัดสินใจก้าวออกไปเนี่ย มันมีแรงผลักดันสำคัญสำคัญอยู่ สอง อย่าง ที่คอยขับเคลื่อนอยู่เสมอเลย นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ การขยายธุรกิจไปต่างประเทศเนี่ย หลักๆ ก็เพื่อ สอง สิ่งนี้ อย่างแรกก็ชัดเจนครับ คือการทำกำไรให้ได้มากขึ้น เพราะเรามีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ตลาดใหม่ๆ ที่ใหญ่ขึ้น และอย่างที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจครับ เหมือนกับว่าเราไม่เอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว แต่กระจายความเสี่ยงออกไปในหลาย ๆ ตลาด ทีนี้คำถามคือ แล้วมันมีหลักการอะไรทางเศรษฐศาสตร์ที่ทำให้การค้าระหว่างประเทศมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุก ๆ ฝ่ายล่ะครับ หัวใจของเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า หลักการได้เปรียบโดยเปรียบเทียบครับ ฟังดูอาจจะยากแต่จริง ๆ แล้วง่ายนิดเดียวครับ พูดง่ายๆก็คือ มันจะดีกับทุกฝ่ายมากกว่า ถ้าแต่ละประเทศเนี่ยหันไปโฟกัสการผลิตในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดทำได้ดีที่สุด และมีต้นทุนที่ต่ำที่สุด แล้วค่อยเอาของเหล่านั้นมาแลกเปลี่ยนกัน ลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศไทยเราเก่งเรื่องการเกษตร อาหารญี่ปุ่นเก่งเรื่องเทคโนโลยีรถยนต์ การที่เราแลกเปลี่ยนกันเนี่ย มันทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ใช้ของดีในราคาที่สมเหตุสมผล กว่าการที่จะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองครับ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมามันก็ดีมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเงินอย่างเดียว แต่มันยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศด้วยทำให้เรามีสินค้ามีบริการที่หลากหลายให้เลือกใช้มากขึ้น ช่วยเพิ่มรายได้ให้รัฐเอาไปพัฒนาประเทศต่อ แล้วก็ยังเป็นช่องทางสำคัญในการนำเข้าเทคโนโลยีดีๆ มาพัฒนาประเทศเราต่อไปอีกด้วย เอาละครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องไปตลาดโลก ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วก้าวแรกที่บริษัทส่วนใหญ่เขาทำกันคืออะไร เรามาลองไต่บันไดแห่งการขยายตัวไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ขั้นแรกสุดเลยนะครับที่ง่ายที่สุดแล้วก็เสี่ยงน้อยที่สุด ก็คือการส่งออกหรือ exporting นั่นเองครับ ลองนึกภาพว่าเรามีสินค้าดีๆอยู่ในมือ ผลิตออกมาแล้วมันเหลือจากที่ขายในประเทศ เราก็ลองเอาไปขายในตลาดต่างประเทศดู วิธีนี้มันเหมาะมากๆสำหรับการลองเชิงทดลองตลาด โดยเฉพาะเวลาที่เรามีกำลังการผลิตเหลือ หรือมีต้นทุนการผลิตที่ได้เปรียบกว่าคนอื่น ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับ การส่งออกเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราลองเอาเท้าจุ่มลงไปในน้ำดูก่อนนะครับ ความเสี่ยงมันต่ำมาก แต่เราก็ยังไม่ได้ลงไปว่ายน้ำแบบเต็มตัว ผลก็คือเราจะควบคุมอะไรต่างๆ ในตลาดนั้นได้ไม่มากนัก แถมยังอาจจะเจอกับอุปสรรคสำคัญ อย่างกำแพงภาษี หรือโควต้านำเข้าได้ด้วยครับ แล้วถ้าเกิดว่าการแค่ส่งของไปขายมันยังไม่พอใจล่ะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปมีบทบาท มีตัวตนแล้วก็ควบคุมตลาดได้มากขึ้น นั่นก็แปลว่าเราต้องปีนบันไดแห่งการขยายตัวนี้ขึ้นไปอีกขั้นแล้วล่ะครับ ขั้นต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือ การให้สิทธิหรือที่เรียกว่า licensing ครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีสูตรไก่ทอดลับเฉพาะของเราเลย เราก็อนุญาตให้ร้านอาหารในต่างประเทศใช้สูตรของเราได้ โดยแลกกับการจ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่าลิขสิทธิ์ ในกรณีนี้เราคือผู้ให้สิทธิ ส่วนร้านอาหารนั้นก็คือผู้รับสิทธิครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยนะครับ ในการข้ามกำแพงภาษี หรือข้อจำกัดทางการค้าต่างๆ แต่มันก็เหมือนกับการที่เราให้สูตรลับกับคนอื่นไปทำอาหารนั่นแหละครับ คือเราอาจจะควบคุมรสชาติหรือคุณภาพได้ไม่เต็มที่ และที่สำคัญคือมันมีความเสี่ยงว่าวันหนึ่งข้างหน้า เขาอาจจะเรียนรู้จนเก่ง แล้วก็กลายมาเป็นคู่แข่งของเราซะเองก็ได้ ถ้าการให้สิทธิเปรียบเหมือนการให้ยืมสูตรไปทำอาหาร งั้นการร่วมทุนหรือ joint ventures ก็เหมือนกับการที่เราชวนเพื่อนที่อยู่ประเทศนั้น มาเปิดร้านอาหารด้วยกันเลยครับ โดยเรากับ partner ท้องถิ่นเนี่ยจะร่วมกันลงเงิน ลงแรง แล้วก็บริหารจัดการธุรกิจใหม่นี้ไปด้วยกันเลย ข้อดีมาก ๆ ของวิธีนี้ก็คือ เราจะได้ partner ที่รู้จักตลาดท้องถิ่นเป็นอย่างดีมาเป็นพวก แถมยังช่วยกันแชร์ต้นทุนและความเสี่ยงได้ด้วย แต่แน่นอนครับ ข้อเสียก็คือเราก็ต้องยอมเสียอำนาจในการตัดสินใจบางอย่างไป และบางครั้งความคิดเห็นของหุ้นส่วนก็อาจจะไม่ตรงกันเสมอไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการให้ดีครับ และแล้วเราก็มาถึงขั้นสูงสุดของบันไดแล้วครับ นั่นก็คือการลงทุนโดยตรงหรือ foreign direct investment อันนี้ไม่ใช่แค่ส่งของ ไม่ใช่แค่ให้สิทธิ์ ไม่ใช่แค่ร่วมทุนนะครับ แต่มันคือการที่เรายกทัพไปตั้งฐานที่มั่นในต่างประเทศด้วยตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปสร้างโรงงานใหม่ หรือแม้แต่การเข้าไปซื้อกิจการของบริษัทท้องถิ่นมาบริหารต่อเองเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นภาพรวมชัดเจนเลยนะครับว่า ยิ่งเราปีนบันไดสูงขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย การลงทุนและความเสี่ยงมันก็จะสูงตามไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ได้กลับมาก็คืออำนาจในการควบคุม แล้วก็โอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่มันก็จะยิ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นกันครับ เอาละครับ เมื่อเราเห็นตัวเลือกที่หลากหลายขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญมากๆต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าควรจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหน ถึงจะเหมาะสมที่สุด การตัดสินใจนี้มันไม่ใช่การสุ่มหรือเดาเอานะครับ แต่มันคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ต้องพิจารณาปัจจัยรอบด้านทั้ง ห้า อย่างนี้ให้ดีเลย มันก็คล้ายๆ กับการเลือกยานพาหนะเดินทางนะครับ เราต้องดูทั้งสภาพถนน ซึ่งก็คือลักษณะของตลาด และสภาพแวดล้อมของประเทศ ต้องดูว่ารถของเราเป็นแบบไหน มีสมรรถนะยังไง ซึ่งก็คือประเภทสินค้าและทรัพยากรที่เรามี และที่สำคัญคือต้องรู้ว่าเราคาดหวังอะไรจากการเดินทางครั้งนี้ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่ามีบริษัทหนึ่ง มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมาก แต่เงินทุนอาจจะยังไม่หนามากนัก ในกรณีแบบนี้ ถ้าให้ลองคิดดู การเริ่มต้นด้วยการให้สิทธิหรือ licensing อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะอะไร เพราะมันเป็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ตัวเองมีอยู่ได้เต็มที่ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงมากนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่ควรจำกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ ธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย สอง อย่าง คือผลกำไรและความมั่นคง โดยมีหลักการได้เปรียบโดยเปรียบเทียบเป็นพื้นฐานสำคัญ เราได้เห็นแล้วว่ากลยุทธ์มันมีหลายระดับ ตั้งแต่เสี่ยงน้อยอย่างการส่งออก ไปจนถึงการลงทุนโดยตรงที่ต้องมุ่งมั่นสุดๆ โดยมีทางเลือกกลางๆ อย่างการให้สิทธิและการร่วมทุน ดังนั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวครับ เส้นทางที่ดีที่สุดก็คือเส้นทางที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของบริษัทเรามากที่สุด โดยต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยง การควบคุมและทรัพยากรที่เรามีให้มันพอดีนั่นเอง และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้ไปลองคิดกันต่อครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด และเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้ กลยุทธ์แบบไหนกันนะ ที่จะกลายเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทศวรรษข้างหน้า จะเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วยืดหยุ่น หรือจะเป็นการลงทุนแบบหยั่งรากลึกอย่างมั่นคง เรื่องนี้คงเป็นสิ่งที่น่าติดตามกันต่อไปครับ